สวัสดีครับวันนี้บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยนะครับจะมาสอนสาธิตการผสมน้ำมันหรือว่าการใช้เครื่องสตาร์ทเครื่อง SUPER ROTARY นะครับเครื่องยนต์2จังหวะ2แรงม้านะครับเราจะมาดูวิธีการผสม Autolube เลยนะครับน้ำมันเบนซิน1ลิตรนะครับเดี๋ยวจะเอากระติกตวงนะครับเติมน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์9591นะครับ เติมให้ได้1ลิตรนะครับแล้วก็ ตวง Autolube อีกทีหนึ่งถังนี้จะบรรจุได้1ลิตรนะครับอันนี้จะเป็น Autolube 2 ทีนะครับใช้น้ำมัน1ลิตร Autolube 2 ที 50 ml นะครับหรือว่า50 cc นะครับ อันนี้นะครับ น้ำมันที่ตวงแล้ว50 ml หรือว่า50 cc คืออันนี้นะครับแล้วก็ผสมกันแนะนำให้ผสมด้านนอกนะครับอย่าผสมเทลงในถังเชื้อเพลิงเลยโดยตรงนะครับผสมแบบนี้นะครับ การสตาร์ทเครื่องนะครับ ทุกครั้งนะครับ ต้องผสมน้ำมัน Autolube นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับถ้าเราไม่ผสม Autolube 1:50 เนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ครับ พอเราผสมได้แล้ว ปิดฝาแล้วก็ เขย่าสักนิดหน่อยให้เขาเข้ากันนะครับ แล้วก็เติม ส่วนตัวเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ด้านนี้นะครับเปิดฝาสีดำออกมาเลยนะครับ แล้วก็ใช้กลวยนะครับ ถังนี้นะครับบรรจุได้ 1.2 ลิตรนะครับเราก็เติมประมาณสัก1ลิตรนะครับ ต่อครั้งนะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาเสร็จแล้วก็หลังจากที่เราเติมน้ำมันทุกอย่างแล้วนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงผสม Autolube 2 ทีนะครับ1:50 เสร็จแล้วแล้วก็ถัง บรรจุสารเคมีนะครับน้ำมันดีเซลผสมน้ำยาฆ่ายุงหรือว่า น้ำเปล่าผสมยาฆ่ายุงนะครับถังนี้บรรจุได้ 2.8 ลิตรนะครับพอเรา เติมสารเคมีเสร็จเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเสร็จถ้าเราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ครับเวลาเราเติมน้ำมันเสร็จแล้วครับเราต้องกดปั๊มลูกยางตัวนี้นะครับถ้วยลูกยางเนี้ยปั๊มปั๊มปั๊มจนกว่าน้ำมันเขาจะเต็มถ้วยนะครับหลังที่เราเติมน้ำมันเสร็จปั๊มลูกยางน้ำมันตัวนี้ใต้คาบูเสร็จขั้นตอนต่อไปคือการยกโช้คครับยกโช้คขึ้นมาแล้วก็การสตาร์ทเครื่องนะครับพอยกโช้คเสร็จก็มาดึงคันเร่งขึ้นนิดหน่อยครับดึงคันสตาร์ทนี้ได้เลยครับ หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับให้เรากดโช้คลงครับ จะทำการพ่นใช่ไหมครับถ้าทำการพ่นเราต้องเร่งเครื่องให้สุดนะครับ ดันยกคันเร่งให้สุดเลยเวลาเราจะปล่อยน้ำยาเราต้องบิดก๊อกลงนะครับ บิดลงมาด้านนี้นะครับ แล้วก็ถึงจะทำการฉีดพ่นได้แล้วก็พอโรตารี่เขาทำงานเราก็ถึงจะ กด ตัวนี้นะครับ กำตัวนี้เพื่อปล่อยละอองนะครับ หลังจากที่เราเลิกใช้งานอันดับแรกคือ เราพ่นเสร็จนะครับให้ลดคันเร่งลงก่อนนะครับ ลดคันเร่งให้สุดแล้วดับเครื่องครับกดปุ่มสีแดงเพื่อทำการดับเครื่อง ครับ มาดูการสตาร์ทเครื่องวิธีการใช้เครื่องแล้วก็พ่นจริงกันเลยนะครับ ครับเราจะมาทำการสตาร์ทเครื่องแล้ว ดูการสาธิตการพ่นให้เลยนะครับ